ถอดรหัสลับยางรัดถุงแกงไทย ภารกิจพิชิตใจชาวต่างชาติ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai to World ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวสนุกๆ ที่รับรองว่าจะทำให้คุณอมยิ้มไปกับความน่ารักของชาวต่างชาติที่มาใช้ชีวิตในประเทศไทยค่ะ ใครที่เคยมีประสบการณ์กับการซื้ออาหารใส่ถุงแกง แล้วเจอกับสิ่งนั้นจะต้องอินเป็นพิเศษเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ
Three, two, one.
คุณผู้ชมเคยไหมคะ เวลาซื้ออาหารตามสั่งหรืออาหารจากร้านข้างทางในประเทศไทย แล้วแม่ค้าจะใช้ยางรัดปากถุงแกงอย่างแน่นหนา ชนิดที่เรียกว่ากัน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมบางทีรัดซ้อนกัน สอง ชั้น สาม ชั้นอีกต่างหากสำหรับคนไทยอย่างเราอาจจะคุ้นชินและมีเทคนิคการแกะที่หลากหลาย ไม่ว่าจะใช้กรรไกร ใช้มีด ใช้ฟัน อันนี้ไม่แนะนำนะคะ หรือใช้เล็บจิกๆดึงๆจนเปิดออกจนได้ แต่สำหรับชาวต่างชาติที่เพิ่งมาสัมผัสวัฒนธรรมการกินแบบไทยๆ นี่ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสุดหินเลยก็ว่าได้ค่ะ และวันนี้เราก็มีเรื่องราวของชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่ได้โพสต์คลิปวิดีโอจาก TikTok ของคุณแป๊บ Travels One ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เขาได้ถ่ายทอดความท้าทายในการแกะถุงแกงไทยออกมาได้อย่างน่ารักและชวนขำมากๆค่ะ ในคลิปเราจะได้เห็นคุณแป๊บ Travels One กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถในการแกะยางรัดถุงแกงที่แน่นหนา เขาถึงกับเปรียบเปรยว่า ยางรัดพวกนี้มันเหมือนกับการต่อสู้กับปีศาจเลย มันแกะยากมากๆ ดูจากสีหน้าและท่าทางแล้วต้องบอกว่าเขาใช้พละกำลังและสติปัญญาอย่างเต็มที่เลยค่ะ ในคลิปยังมีการใส่เพลงจังหวะสนุกๆ และมีตัวอักษรเขียนว่ายางรัดอาหารไทยเท่ากับบอสคนสุดท้าย และอาหารที่ซื้อกลับบ้านในประเทศไทย ซึ่งสะท้อนความรู้สึกของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม ราวกับว่ายางรัดถุงแกงนี่แหละ คือบอสตัวสุดท้ายที่เขาจะต้องเอาชนะให้ได้ค่ะ แน่นอนว่าคลิปนี้ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติคนอื่นๆ อย่างล้นหลาม เพราะหลายคนคงเคยประสบพบเจอสถานการณ์เดียวกันนี้มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพยายามดึง พยายามบิด หรือแม้กระทั่งใช้ฟันช่วย อีกแล้วค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวความฮาที่แตกต่างกันไป เรียกได้ว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างยางรัดถุงแกง กลับกลายเป็นหนึ่งในเสน่ห์ที่สร้างรอยยิ้ม และเรื่องเล่าขานสำหรับชาวต่างชาติในไทยไปแล้วค่ะ มันแสดงให้เห็นว่า แม้แต่เรื่องที่ดูธรรมดาที่สุดในชีวิตประจำวันของคนไทย ก็สามารถสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและไม่เหมือนใคร ให้กับชาวต่างชาติได้เสมอค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ฮาๆกับการแกะถุงแกง หรือเคยเห็นชาวต่างชาติพยายามแกะถุงแกงแล้วขำกลิ้งมั่งไหมคะ มาแบ่งปันเรื่องราวกันได้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นความพยายามของคุณแป๊บ Travels One กันไปแล้ว เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อเรื่องยางรัดถุงแกงไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ ในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์ว่าแต่ละคนจะมีความรู้สึกร่วมและวิธีจัดการกับเจ้ายางรัดถุงแกงนี้ยังไงกันบ้าง เราได้รวบรวมคอมเมนต์เด็ดๆจากหลายประเทศทั่วโลกมาให้ฟังกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
คุณเดอะสตูเจอร์ได้กล่าวว่าจริงมาก ฮ่าฮ่า คุณพอลล่าได้กล่าวว่า โอ้โห จริงที่สุดเลยค่ะ ฉันเคยติดอยู่กับมันนานนับนาทีเหมือนกัน บางครั้งถึงกับต้องไปหาเพื่อนบ้านเพื่อขอกรรไกรเลยนะ คุณสโตนได้กล่าวว่า คุณต้องขอรหัสผ่านที่ร้านก่อนถึงจะเปิดได้ คุณโจเอ็ดได้กล่าวว่า กรรไกรเหรอ คุณเอริกาได้กล่าวว่า ตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองอ่อนแอเกินไปหรือเปล่า ทำไมถึงแกะไม่ออก พอเห็นคลิปนี้แล้วโล่งใจเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวที่เจอปัญหานี้ คุณซูเปอร์แมนได้กล่าวว่า ผมเป็นคนไทยอายุ สามสิบ ยังเปิดไม่ค่อยได้เลย คุณ เจ เจ แอล เอ ได้กล่าวว่า ควรเป็นกีฬาโอลิมปิกได้แล้ว คุณทวีวัฒน์ได้กล่าวว่า เข้ารหัสไว้ คุณมาเซลได้กล่าวว่า นี่แหละคือการผจญภัยที่แท้จริงของการสั่งอาหารกลับบ้านในไทย ยิ่งตอนหิวจะจัดนะ ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลย คุณอาติแอนเควินได้กล่าวว่า ตัดไปเลย คุณซูเปอร์แซปได้กล่าวว่า ปัญหาคือคุณยังไม่ขอรหัส PIN คุณสันทรได้กล่าวว่า ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณชูการ์แคน ที แอล เอฟ ได้กล่าวว่า หนังยางแบบนี้คือรหัสลับดาวินชีเวอร์ชันไทย คุณบาบราได้กล่าวว่า รหัสคือกัดก้นถุงพลาสติก คุณโซเฟียได้กล่าวว่า ฉันมีวิธีลับค่ะ ใช้ฟันดึงยางออกทางด้านข้าง แล้วค่อยๆ คลี่ออก แต่มันก็ไม่ง่ายอยู่ดีนะ คุณเฟอร์นันโดได้กล่าวว่า ภรรยาผมคนไทยหัวเราะเยาะผมทุกครั้ง ที่ผมพยายามจะแกะมันออกมา เธอแค่จิกเล็บนิดเดียวก็หลุดแล้ว ผมละทึ่งจริงๆ คุณโยเวนได้กล่าวว่า เขาเว้นห่วงด้านบนไว้ดึงได้ แค่กัดมุมถุงเล็กๆ คุณซีเรียสได้กล่าวว่า เข้ารหัสระบบความปลอดภัยของยางรัด คุณฟาอิส บี เค เค ได้กล่าวว่า ดึงเส้นหนึ่งขึ้นแล้วมันจะคลายเอง คุณลูฟี่ปินส์ปินส์ได้กล่าวว่า ใช้กรรไกรตัดมุมล่าง คุณ I am Boy ได้กล่าวว่า ต้องมีรหัสผ่านถึงเปิดได้ คุณโซเฟียได้กล่าวว่า ฉันมีวิธีลับค่ะ ใช้ฟันดึงยางออกทางด้านข้าง แล้วค่อยๆ คลี่ออก แต่มันก็ไม่ง่ายอยู่ดีนะ คุณโฮเรสได้กล่าวว่า มันง่ายขึ้นถ้าไม่มียางรัดห้าเส้น คุณกินก้อได้กล่าวว่า เหตุผลที่คนไทยใจเย็น เพราะเขาฝึกสิ่งนี้ทุกวัน คุณชาชา Travel and Fun ได้กล่าวว่า ดึงปลายถุงแล้วยางจะหลุดเอง คุณณัฐพัฒน์ เก้าหนึ่งสาม ได้กล่าวว่า อย่ายอมแพ้ คุณเฟอร์นันโดได้กล่าวว่า ภรรยาผมคนไทยหัวเราะเยาะผมทุกครั้ง ที่ผมพยายามจะแกะมันออกมา เธอแค่จิกเล็บนิดเดียวก็หลุดแล้ว ผมละทึ่งจริงๆ
คุณ Amulet Lover ได้กล่าวว่า นี่เป็นหนึ่งในปริศนาลับของไทย คุณแอมฮาน่าได้กล่าวว่า เกมว่าจะได้กินวันนี้ไหม คุณไม้ Thailand ได้กล่าวว่า ต้องใช้แอปยืนยันตัวตน คุณจอร์จี้ได้กล่าวว่า นี่คือบททดสอบความอดทนของนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาไทยค่ะ ใครแกะได้ถือว่าผ่าน คุณปักคิกราสได้กล่าวว่า ง่ายมากถ้ารู้วิธี เรียนครั้งเดียวก็ทำได้ คุณหนึ่งนันทวัฒน์ได้กล่าวว่า ตอนเด็กผมกัดมุมล่างถุง คุณสตีฟวิลลิสได้กล่าวว่า ให้คนไทยสอนคุณ คุณแอมมิก้าได้กล่าวว่า กัดรูเล็กๆ แล้วเทออกง่ายมาก คุณลิลลี่ได้กล่าวว่า มันไม่ตลกเลยค่ะ ตอนที่น้ำแกงกระเด็นใส่เสื้อ ตอนที่พยายามแกะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ฉันต้องเรียนรู้วิธีการใช้กรรไกรเปิดถุงอาหารเลยนะ คุณด็อกบลูได้กล่าวว่า แฟนคนไทยสอนให้กัดมุมแล้วเทลงชาม คุณมีเมลอน สองศูนย์สองสี่ ได้กล่าวว่า นี่คือหนึ่งในข้อสอบสัญชาติไทย คุณแตงโมได้กล่าวว่า ฉันกัดมุมถุง ยอมแพ้ใช้เวลานานเกิน คุณมิเกลได้กล่าวว่า ผมเคยลองแกะแบบใช้แรงเยอะๆ แล้วน้ำแกงเกือบหกหมดถุงเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ยอมแพ้แล้วให้คนไทยช่วยแกะให้ คุณเคโรปิซิกติไมได้กล่าวว่า คนไทยถอดรหัสถุงแบบนี้ได้ไหม คุณรัตฟาเรียนได้กล่าวว่า ฉันว่ากรรไกรคืออุปกรณ์อันดับหนึ่งในไทย คุณมิคาโน่ได้กล่าวว่า ต้องใช้กรรไกรหรือมีดเพื่อความเร็ว คุณซาร่าได้กล่าวว่า นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน คุณ user สามสามเก้าสองหนึ่งหกสี่หกเจ็ดห้าแปดเจ็ด ได้กล่าวว่า วิธีเดียวคือใช้กรรไกรตัด คุณณลินฉัตรได้กล่าวว่า แค่ตัดมัน คุณ เอฟ เอ ดี ได้กล่าวว่า ผิดหวังมาก ลองใหม่ คุณ เอ ที บี ได้กล่าวว่า ใช้อะไรคมๆ ก็ช่วยได้ คุณเดวิดได้กล่าวว่า ผมเคยคิดว่าตัวเองแข็งแรงพอจะเปิดได้ทุกอย่าง แต่พอยางรัดถุงแกงไทยเท่านั้นแหละ ยอมแพ้เลยครับ คุณดรสตีฟได้กล่าวว่า ฉันใช้มีดตัดยาง คุณเบิร์ดได้กล่าวว่า ควรอยู่ในสควิดเกม คุณปราการภัยได้กล่าวว่า มาไทยต้องมีกรรไกรเล็กๆ ติดบ้าน โอ้โห แต่ละคอมเมนต์นี่ทั้งฮาทั้งน่ารักจริงๆเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าเจ้ายางรัดถุงแกงนี่สร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้ใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมทุกท่าน กับเรื่องราวความน่ารักและท้าทายของชาวต่างชาติกับยางรัดถุงแกงไทยในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับรอยยิ้มและความเพลิดเพลินกันไปเต็มๆนะคะ เรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรา บางครั้งกลับเป็นเรื่องที่สร้างประสบการณ์แปลกใหม่ และน่าจดจำให้กับผู้มาเยือนจากต่างแดนได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือสีสันและเสน่ห์อย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตในประเทศไทย ที่ทำให้ทุกคนต้องหลงรัก และอยากกลับมาสัมผัสอีกครั้งเสมอ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด คือกดติดตามช่อง Thai to World ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ความน่ารักของชาวต่างชาติ และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับประเทศไทย ที่เราจะนำมาฝากกันในทุกๆ สัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้ Thai to World ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ